เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะเมรีฟาร์มสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะวันนี้น้องเมย์เอาลูกควายยกชุดนะคะวันนี้เอาลูกควายยกชุดมาฝากเอามาฝากแบบราคาถูกๆราคาดีๆไปเลยนะคะชุดนี้นะคะเจ็ดตัวชุดนี้เจ็ดตัวเพศเมียห้าตัวเพศเมียห้าตัวเพศผู้ สองตัวนะคะลูกค้านะเพศเมียห้าเพศผู้สองนะคะราคาดีๆราคาถูกๆราคาสวยๆไปเลยนะจ๊ะสนใจศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้านะคะยกชุดเจ็ดตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทลูกควายอายุสามเดือนไปจนถึงห้าเดือนสามเดือนจนถึงห้าเดือนค่ะพี่พี่จ๋าความสูงอยู่ที่หนึ่งอ่าสิบ ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนนะคะความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนไปถึงหนึ่งร้อยสิบเซนนะคะประมาณนี้นะน้องเมกะเอานะคะลูกค้านะน้องเมกะเอานะคะก็คือชุดนี้ราคาถูกๆราคาสวยๆเป็นสายพันธุ์บ้านๆนะคะไม่มีใบเกิดนะคะลูกค้านะไม่มีใบเกิดไม่มีใบ ไม่มีใบผสมพันธุ์ไม่มีใบอะไรเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราจะไม่อ่ะ คนคนแก่นะคะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาจะไม่มีแบบว่าไปจ้างหมอมาผสมกรณีมีใบผสมนะคะจะเป็นโครงสร้างใหญ่หน้าตาดีๆความสวยก็มีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคานะคะราคาคือสูงนะคะ รุ่นนี้ถ้าสมมติว่ามีใบเกิดนะคะแข้งขาก็จะใหญ่เป็นพิเศษราคาก็จะ สามหมื่น กว่านะคะถ้ามีใบเกิดนะคะ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วแต่ตัวความแล้วแต่ความสวยของแต่ละตัวแต่ว่าถ้าตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทไม่มีนะคะลูกค้านะย้ำอีกทีหนึ่งไม่มีใบเกิดนะคะไม่มีใบไม่มีหลอดไม่มีเลยนะคะลูกค้านะราคานี้เป็นควายสายพันธุ์บ้านๆผสมบ้านๆหน้าตาดีๆนะคะราคาถูกๆนะคะสนอกสนใจศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้ น้องเมย์มีลูกควายราคาประมาณนี้เฉลี่ยประมาณนี้แล้วก็มีอีกหนึ่งชุดนะคะราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกหน่อยหุ่นก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ ถ้าสนใจชุดนี้เจ็ดตัวนะคะชุดนี้เจ็ดตัวตัวผู้สองตัวตัวเมียห้าตัวค่ะลูกค้านะสนอกสนใจโทรสั่งซื้อโทรสั่งจองได้เลยขายจริงส่งจริงเก็บเงินปลายทางทุกบาททุกสตางค์นะคะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ถ้าอยู่ทางไกลนะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของเขตภาคอีสานน้องเมย์จะส่งให้นะคะน้องเมย์จัดส่งให้ขับรถไปส่งเองถึงหน้าบ้านเลยจ้า ไม่ต้องกลัวนะคะลูกค้านะสำหรับคุณพ่อคุณแม่อยู่ไกลนะคะกลัวน้องเมย์ไม่ไปส่งนะคะน้องเมย์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยจากคุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าน้องเมย์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องกลัวว่าน้องเมย์จะ พี่ๆบางคนเห็นนะคะบางบางท่านเห็นอาจจะเห็นแบบลูกควายเยอะๆนะคะในชุดนี้จะตัวใกล้เคียงกันนะคะในชุดนี้จะตัวใกล้เคียงกันน้องเมย์ก็เลยเอาเข้าไปในชุดนะคะแต่ที่แน่ๆชุดนี้ทั้งหมดเจ็ดตัวชุดนี้ทั้งหมดเจ็ดตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจากคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจศูนย์ แปด สาม สองหกเก้าศูนย์หนึ่งหกเก้านะคะศูนย์แปดสามสองหกเก้าศูนย์หนึ่งหกเก้านะคะสนอกสนใจโทรสั่งจองได้เลยนะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์น้องเมย์เองนะคะสายด่วนสายตรงหาเมรีฟาร์มได้เลยจ้ะส่งเองถึงหน้าบ้านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรับประกันในการขนส่งทุกอย่างนะคะรับประกันในการขนส่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นขาหักหูขาดหางขาดนะคะ อ่าชำรุดแน่นอนอ่าถ้าชำรุดนะคะน้องเมย์จะให้ฟรีเลยนะคะจะไม่แบบว่าไม่จ่ายค่ายาไม่ใช่ว่าแอนตาซินจ่ายนะคะคือน้องเมย์ให้ควายให้วัวไปฟรีๆเลยในในการขนส่งนะคะในการรับประกันในการขนส่งจ้า สนอกสนใจนะคะอย่าลืมนะคะศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า ศูนย์แปดสาม สองหกเก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า ยกชุดเจ็ดตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แต่ถ้าซื้อแยกน้องเมย์ขายไหมซื้อแยกน้องเมย์ก็ขายเหมือนกันจ้ะสามารถแคปแล้วทักไลน์มาหาน้องเมย์ได้เลยเบอร์โทรที่น้องเมย์ขึ้นให้ก็คือ add ไลน์ได้เลยนะคะคุณพี่จ๋าคุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าสามารถ add ไลน์ได้เลยแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ add ไลน์ไม่เป็นนะคะอยากสั่งซื้อกับน้องเมย์ต้องทำยังไงอยากสั่งซื้อกับน้องเมย์ไม่ยากเลยจ้าแค่ยกหูแล้วโทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนไม่ต้องโอนเงินมัดจำบาทเดียวน้องเมย์ก็ไม่รับนะคะน้องเมย์ไปเก็บเงินหน้าบ้านส่งให้ฟรีนะคะชุดนี้ส่งให้ฟรีทั่วเขตภาคอีสานเลยนะคะชุดนี้ส่งให้ฟรีทั่วเขตภาคอีสานน้องเมย์อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะทุกคนนะอยู่เขตภาคอีสานน้องเมย์ส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ว่าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของเขตภาคอีสานส่งให้ฟรีเลยจ้า ไม่ต้องกลัวว่าน้องเมย์จะไม่ส่งนะคะคุณพี่จ๋า